นี่เนี่ย มะม่วงเดี๋ยวนี้ซื้อมาก็มีลูกเลยนะครับ เชฟ สวัสดีครับ นี่ก็มาปลูกมะม่วงกันนะฮะ เดี๋ยวกล้องหลังเลยนะ แดดร้อนนะ นี่ผมก็มาอยู่ในร่มนะ นี่ก็จะเสร็จแล้วนะฮะ ขุดหลุมปลูกแล้ว หลุมขุดยากนะฮะ ดินแข็งนะฮะ เอาน้ำมาหล่อเลี้ยงนะฮะ นี่ปลูกเรียบร้อยนะ ทางนี้ ไปข้างหน้านะฮะ เดี๋ยวดิ เนี่ย แหละ เอา ลึกไปก็ไม่โตไม่พอละ ไม่ค่อยโตนะ ลึกไปนะ แต่ว่าต้องลึกก็กลัวล้มนะ ฝั่งนี้ด้านหน้ามันอยู่ฝั่งนี้ หมุนกลับไปนู่น เออ ฮะ พอ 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 ระวัง เออ พอแล้ว เอา อันนี้จะเป็นอะไร เขาเขียนไว้อะไร ชึบ ไม่มี น่าจะเป็นน้ำดอกไม้อันนี้ สีแดงจะเป็นแก้วขมิ้นนะฮะ อันนี้สีแดง สีเหลืองเป็นเขียวเสวย อย่าไปตัดไม้มันออก ตัดออกทำไมล่ะ เออ หมุน พอ ยัดข่างนี่ก่อน เอานิ้วยัดข่างก่อนนะ ลงไปก็ยัดข่าง ลงไปเยอะๆ แล้วก็ยัด เอาดินเยอะ จก เออ นั่นน่ะ ยัดให้แน่นเลยข่างมันน่ะ นั่นแหละ อันนี้เป็นน้ำดอกไม้นะฮะ กดข้างๆ พอเหยียบ เออ กันล้มนะฮะ โอเค พอ เหลืออีกต้นหนึ่ง นี่เป็นเขียวเสวยนะฮะ ต้นนี้เป็นเขียวเสวย ปุ๊บ
ดินลงวิ่งลง
ฮะ
วิ่ง
พอดี มีมะม่วงเดี๋ยวนี้ซื้อมาก็มีลูกเลยนะครับ เชฟ อ๋อ นี่นะฮะ โจ๊ก แม่โจ๊ก ยัดคางให้แน่น นี่ฮะ เป็นแนวออกมา ปลูกเสร็จแล้วนะฮะ ขุดขอบดินลงมาก็ได้นั่นนะ เขี่ยๆ ลงมา นั่นแหละ อ๋อ มันลึกไปแล้ว โอเค พอ กดลงไป โอเค เรียบร้อยนะฮะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ